ไป
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับ
วางคุยแล้วกาย
กลับไปตั้งหลักใหม่
ตอนนี้อยู่ที่
กลับไปตั้งหลักใหม่
ประเทศลาวนะครับจะพามาดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนตอนนี้อยู่บนรถครับ
กลับไป กลับไปร้านตั้งหลัก
กำลังหาที่รับประทานอาหารที่ประเทศลาวอยู่ครับผม นี่บรรยากาศครับ สวยงามครับ
โอ้ยเสียงอ้อบัดนี้
มีบ่ หรือลืม
มีอยู่
คนลาวหาบ่เจอแล้วคนไทยหาเจอบ่นี่
เดี๋ยวนี้
โรมมิงฉันใช้บ่ได้ไหมเธอ
อ้าว ไม่ได้เหรอ
มันมีให้ติ๊กไหมโรมมิ่ง
หือ
มันมีให้ติ๊กไหม
มี hotspot ใช่เปล่า เธอต้องเปิด hotspot
ไหนเอามาเอามาดูดูดูให้มา
เอาโทรศัพท์ให้เขา
ฉันเปิดแล้วมันใช้ไม่ได้
จี้ไข่มุกเสียเนาะ
มีบ่ ร้านนี้บ่
บ่ร้านนี้อันนี้ร้านเฝอเนี่ย
ให้ปลดล็อกให้หน่อยไอ้ตั้งค่าจะไปเข้าไปในตั้งค่า
อันนี้ร้านเฝอนี่นะ เฝอ อยากเฝอ เปียกจี้ไข่มุก เดี๋ยวถามไว้แล้วก่อน เอามวนคนกับตัวน่ะ คนวัน
อ๋อ
โอ้ยหมวกมาใส่ล่อตา
บ่ อ้าว
โอ้อ้าย
นะคะ
ก็ขึ้นป้ายลงนะที่นี่นะ
เนาะ คือบ่เห็น เมื่อวานจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนำเจ้า กินบ่ได้เพราะว่า
งานแซ่บ
ลิ้นมันเป็นร้อนใน
อ๋อ
เคี้ยวหยังก็บ่แซ่บ สิตายก็ให้ติ
เดี๋ยวยาแก้ร้อนในมานะ
ตอนนี้เซาแล้ว เริ่มเซาแล้ว กินอันนั้นลำไยหลาย
อ๋อ
เออ กินยามใดก็เป็นร้อนใน มีบ่
ๆบัวถามกันก่อน น้อย ผู้บ่าวน้อยถามเนี่ยเขาเปียกเขาเปียกเจ๊ไข่มุกอยู่แถวแถวไหน เขาเปียกเจ๊ไข่มุกนะ
บ่ได้กิน
เขาเปียกเจ๊ไข่มุก สาขาดอนกวายอยู่ไส
เอาเอาไปภาษาอังกฤษ
บ่เปียกเจ๊ไข่มุกหนนะ บ่ฮู้ว่ะ นางอันนี้ตัวข่อยบ่เนาะ
เนาะ จั่งใด
เจ้ากินร้านเฝอแล้วบ่เนี่ย
เข้า Google ดิว่าแถวนี้มีร้านอาหารใดที่มี
เออ
แซ่บพอกินได้
<chuckles>
มีแต่ร้านเฝอตัวนั้นแหละเดี๋ยวขี่อีกรอบนึงก่อนบ่ได้ก็กลับไป
เออ
แต่เจ้าสิขี่รถส่ง
กลับไป
กินร้านเมื่อกี้นี่แหละ
ไป
อืม
พวงมาลัยอยู่กับเจ้าแล้ว
นี่เด้เจ๊ไข่มุก
ใช่โอ
นี่เด้
้ เปิดระบบล่ะ
ไปถาม
คือว่าบ่รู้จัก
เออ อยู่ติดกัน
ใกล้ๆกัน นี่ขนาดไทยลาว
ค่อยด่าค่อยด่า
<laughs> คนไทยได้อ่าน
แต่ไทยเออเออ
ครับกำลังไปหาที่รับประทานอาหารนะครับผมตอนนี้อยู่ที่
ลาวบ่ฮู้ไทยบ่ฮู้
เขาก็เขียนว่าเจ๊ไข่มุกอยู่นั่น
ประเทศลาวนะครับ
เนาะ
เขาบ่ทันเปิดแต่มั้งเขาบ่ทันได้
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแมวนะครับผม
ถามเขาก่อน
เปิดแล้วจี
เดี๋ยวจะพาไปทำบุญไหว้พระขอพร
ประตูเขาบ่เปิดว่าซั่นหรือ่เขาเปิดส่ำนี้
ที เวียงจันทน์และเมืองเฟื่องครับผมนี่บรรยากาศครับ
เขาเปิดธุรกิจเขาต้องเปิดประตู
เขาเปิดส่ำนี้บ่
มาชมบรรยากาศถนนลาวแล้วก็
เปิดแล้ววะ
บรรยากาศที่ลาวครับ
ฮะ
นี่กำลังหาหม้องกินอยู่
ยัง
โอ้ย
แต่เขาเปิดก็ต้องเปิดประตู
มันก็เป็นสาวโพด
จะแปดโมง
ไปห้างนั่นเลยไปห้างนั่นแหละห้างเมื่อกี้นี่แหละ
เออ
การเปิด
ห้างเฝอ
เออ
เฝอแล้วมีข้าวเปียกอยู่
ร้านเฝอ
แม่น กินได้เบิด
อยากอยากให้กินห้างนี้ฉันเอามันแซ่บ
เออก็รู้อยู่ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เขาบ่เปิด
มันมันเป็นแบรนด์ดังเลยตอนนี้
เออ
อดร้านดังเลย
เขาก็สิว่าอู้สิมากินแต่เช้า
เออ ว่าซั้นพอสองโมงมันเปิดบีบแตรพู้นแล้ว เป็นซั้นน่ะ
เขาเอาเงินมาให้มันเป็นไทยไทยซื้อตั้งตีห้า
เนาะ
นี่นี่ปุ่ม roaming อยู่นี่แต่ลอง
ตีสี่บ่แม่น
ก็เปิดนี่แหละ มันไม่ได้
ลองปิดเปิดใหม่ไอ้เปิด roaming เอาไว้แล้วลอง
เปิดปิดเครื่องเหรอ?
อาลองดูสิ
ขอเงินหน่อย <laughs> กูใส่ชุดเป็นทางการโพดเนาะตุ้ย เนาะติ๋มเนาะ <laughs> ฉันน่ะใส่ชุดเป็นทางการ
ครับสวัสดีครับนี่คือบรรยากาศที่
อ๋อ ท่านนายก
ส
แต่ว่า
ท่านนายกไปเลาคือเสียไวแท้เนาะ
ปปลาวครับผม
สาขาอื่นเขาเปิดแล้วเนี่ย
กำลังจะพาทุกท่านไปเมืองเฟื่อง
แกเป็นอะไรแก
แล้วก็เวียงจันทน์แล้วก็ไหว้พระขอพรครับรอติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปบริจาคสิ่งของด้วยครับนี่บรรยากาศครับ
มาอีกแล้วเหรอ? มะ ลำไส้ ลำไส้ใหญ่หรือลำไส้เล็ก
ตอนนี้กำลังตั้งค่า roaming อยู่ไม่รู้
เพราะว่าแกไป
ใครมีวิธี
เราแล้วนะแต่แกก็มา
ใครที่อยู่ที่ลาวก็ทักทายมาได้นะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับ
โอ้กลับผมมากินแล้วเนี่ย
สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ
เราไม่รักตัวเองใช่ไหม?
ก็รักแหละ
<chuckles>
ตอนนี้กำลังไปหาที่รับประทานอาหารครับก็เดินทางมาจากหนองคายผ่านด่านพรมแดนมาจากหนองคายแล้วก็นั่งรถตู้จากหนองคายที่ด่านพรมแดนไทยลาวแล้วก็ตอนนี้ได้ข้ามมาที่ประเทศลาวแล้วครับทีมงานมาทางด่านหนองคายครับผมนี่ตอนนี้กำลังหาที่รับประทานอาหารนะครับเพราะว่าเรามาเช้าเกินร้านยังไม่เปิดนะครับผม
ไม่ถึง แปดสิบใช่ไหม? หมอดก่อน มอดก่อนแม่นบ่หรือหยังแม่นบ่ แขกโบราณแก
มาตอนเช้าเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะได้มาดูบรรยากาศแล้วก็มา
ร้านนวดเลยเป็นร้านหมอด
ได้ไปหลายๆที่นะครับผมเพราะว่าจำกัดเวลาครับก็จะออกจากประเทศลาวก็จะอยู่ในลาวประมาณสามวันครับนี่รอติดตามนะครับผมก็เราจะได้ดูบ้านดูเมืองเขาว่าที่สปปลาวเขาบรรยากาศแบบไหนอะไรยังไงครับครับก็ดูบรรยากาศครับนี่อันนี้ก็รถตู้ที่ลาวนะครับจะเป็นพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมของคนขับ
กินเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศครับ បាទជំរាបសួរម៉ែបងប្អូនបាទสวัสดีพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาว Amazing อ่า สปปลาว ลาว
ร้านนี้บอก
นี่ เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารนะครับผม ทุกคนตอนนี้มาที่ลาวแล้ว โอเค
อ่านรู้นะ
ตอนนี้จอดแล้ว ตอนนี้บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับผม อันนี้เราห่างจากลาว จากด่าน <laughs>
มีถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ถ้วยกลางเด้อ
พี่เราห่างจากลาวไกลบ่นี่ โอ้จากด่านมานี่ไกลบ่
ยี่ห้าโล
ครับ ตอนนี้เราห่างจากด่าน ด่านพรมแดนไทยลาวประมาณ ยี่สิบห้า โลครับ ตอนนี้มาที่ร้านแล้วนะครับผม นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศที่ประเทศลาวก็คล้ายๆประเทศไทยแหละครับผม นี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านข้าวต้มครับผม ห่างจากด่านพรมแดนไทยประมาณ ยี่สิบห้า โลครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ส่งกำลังใจมาได้นะครับผม